ดวงอาทิตย์กำลังผูึ้นผลครอบฟ้าเมฆหมอกคอยเฮือดหายไปพ่อแสงแดดสีเหลืองอ่อนได้แผวเผาเอาอายหมอกให้สลายตัวไปเธอละน้อยคอยยังเล่มกินหญ้าอ่อนอยู่ตีนผูไกลกับคุมบ้านอย่างเพลิดเพลินใจต้นหญ้าเขียวงามอุ้มทุงแตกต่างจากถึงผู้สูงที่มีแต่ใบไม้คอยกินใบไม้นั่น ป็นอาหารส่วนใหญ่แต่มาหอนเดียวนี่บบมีใบไม้ให้คอยเดเลมกินอีกแล้วพอบนที่เคยอยู่อูที่เคยนอนคงคอยนั้นถึกไฟไม่จนหมดเกลี้ยงบบว่าแต่แนวอยู่แนวกินตลอดหอดบนพักพาอาศัยคงคอยก็อย่างบบมีเลยคอยแมนฝานน้อยแต่คอยต้องได้อยู่โดดเดียวลาพังแต่ผู้เดียว ยนพ่อแม่และพี่น้องของค่อยได้ตายจากไปตั้งแต่ปีกายนี้ถึงอย่างไดก็ตามเหตุการณ์ล่างยังฝังอยู่ในใจิตใจและมันสมองของค่อยโดยที่บวมีวันลืมคืนนั้นในขณะที่ค่อยพร้อมด้วยขอบขวกกำลังนอนหลับสนิทอยู่นั้นบัหูว่ามียังเกิดขึ้นแสงและเสียงอันแปลกประหลาดได้ดังสนั่นวันไวกองไปทั่วปา่า พวกค่อยพากันเสดิดขึ้นแล้วแลนปบไตปบเหนือยนความบ่วงบ้ายนยานกลัวหลายพวกค่อยแตกนี้พอภัยพอมันแต่คอยก็ติดตอยหอยตามไปนําแม่อย่างใกล้ชิดในเวลาที่แม่กําลังพาคอยแลนปบนี้ไปนั่นบ้องหัวมีลูกอีหยางบุเข้าไปในท้องเบื้องขวาของแม่จากนั้นแม่ก็ลงฟุบลงเลือดอาบไปทั่วตนโต คอยเฝ้าแลนไปหาแม่ทันทีโชคดีที่ยังสามารถเว้าได้อยู่แป่เพิินก็เว้าด้วยวด้วยเสียงสันสายใบหน้าอาบไปด้วยน้ำตาแห่งความเจ็บปวดแสนสาหาัสฟานน้อยลูกของแม่ให้ลูกนี้ไปก่อนบอลูกบกไปใส่ลูกสิอยู่ํนแม่คอยคัดค้านน้าตาคอยไลออกจากเบ้าตาทั้งสองข้างแล้วไลลงผ่านสองผองแก้ม แม่ทึกลูกปืนของมนุษย์แล้วบ่มีทางที่จะพ้นจากความตายได้ให้ลูกหิมนี่ไปไว,ไว้ไๆจักน้อยลูกสิสเจ็บคือแม่แม่คอยเว้าพร้อมกัดแขวเพื่ออดกันความเจ็บแสวไวแต่ลูกอิตนอีตนแม่คอยเว่าด้วยเสียงสะอื้นห้บว่าต้องสงสารแม่ดอกลูกฝาน้อยจงโชคดีอย่าได้มีโพยภัยเกิดขึ้นต่อกับลูกเนลูกหักของแม่เอ้ย แม่คองคอยเวาออกมาด้วยความเป็นห่วงโดยสันสัตญานแห่งความหักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกน้ำตาของเพิลนไลออกไปทั่วใบหน้าแล้วก็สิ้นลมหายใจไปในที่สุดคอยได้แต่ห้องหายอาลายัยนั่งเฝ้าซบแม่อย่างสังเวชใจส่วนพ่อและอ้ายบ่ฮหัวไปตกอยู่ทางไดซ้ำแต่นั้นมาเส้นทางเดินของคอยก็ดำเนินไป,ยปอ,อย่างเปียวปลยและงวมเงาเหมือนตอนนี้ละ่ะ มือนี่ก็คือทุกๆมือคอยลงมากินนาอ่อนยูเคตตินผูทงงยาสางกว้างใหญ่ย้อนความหิวหวยจนลืมคิดเลยว่าต้องระมัดระวังให้สิหู้ทันว่ามีพวกมนุษย์มาจอบหญิงฟานฟานเสียงของผู้ใดผู้หนึ่ง้องขึ้นคอยตื่นกับเสียงดังกล่าวฟาวเงยนาขึ้นเบิงคอยเห็นมนุษย์สามสี่คนกำลังหุมล้อมเพลเกียมสังหารพลอยอยู่ในมือของพวกเขามีปืนกระบอกหนึ่งและ ลาวแลมพูลันหัวใจของคอยตกลงนว่าบ,บานหนึ่งบหูสิบนีไปทางไหนเพราะตนเองได้ประเสริญน,นากับความตายแล้วในเมื่อเอาตัวรอดคอยเฝ้าแลนีนีไว้บุคาลยิ่งเสียงหนึ่งดังขึ้นบพอเขาวเสียงปืนก็ดังขึ้นบาดหนึ่งป้องลุกปืนอันมีพิเศยอันตรายบอสามารถ จะบูมบเข้าไปในหางกายของคอยได้ยอนคอยลบลีกไปย่างทันเวลาโอ้ยเสียดายเด้เป็นยังจึงบะเอาบาดคักๆแดะสั่งมาโงมาจ่าแท้เสียงหายดาจมให้กันทะพึ้นตะพื้คอยเฝ้าแลนปบนีอย่างหูโทัวทิพทัวแดนแต่อยู่เบื้องหลังพวกมันยังติดตามคอยอยู่พร้อมทั้งห้องเป็นเสียงเดียวกันว่าฟานฟาน คอยหูสึกอิดเมื่อและหิวน้ำปรากฏว่าแหงที่อยู่ในตัวของคอยมันนีไปทางใดหมดคอยได้แต่ห้องให้ภาวนาให้มีผู้มาช่วยแต่คงบ่มีไพดอกที่จะมาเมตตาช่วยสกัดกันบ่พอให้คนเรานั่นทำลายคอยทุกคนในโลกนี้คงคิดว่าชีวิตของคอยก็คือชีวิตของสเดจสารทั่วไปคงจะบ่มี่าอย่างดอกสำหรับพวกเขานอกจากจะใส่เป็นอาหารแล้วและยังส่งขายออกเพื่อสร้างหังมีให้แก่เขาเอง มนุษย์ใจบาปมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวลองมึงแม่ถ้าหากว่าพวกเขาเป็นสติัจสารคือกันกับพวกเขาและเขาแม่มนุษย์ผู้หนึ่งที่กำลังได้ยินพวกเขาจะพวกเขาอยู่คือแนวนี้พวกเขาจะคิดแนวใดคอยแล่นเข้าไปในป่าแล้วพวกมันก็ยังติดตามคอยอยู่คอยปกกาฮอดซิแลนไปนี่อยู่ทางใดซ้ำทางที่ว่ามีภูมิไม้พูดบ่อยาคอยได้เตคิดสละวนอยู่เพียงผู้เดียว จะเห็นแนวใดได,ได้ถ้ายุดแลนก็แมนต้องตายยอนลุกปืนของไฟกลงกันคามถ้าสืบต่อแลนต่อไปก็จะตายยอนว่าอิดเมยความไวของคอยเริ่มซาลงซาลงจนจนว่าพวกมนุษย์จับคอยทั้งเป็นได้เลย <c oughs> เมื่อตัดสินใจยอมตายยอนลุกปืนแล้วคอยจึงยืนซึงอยู่แล้วหลับตาลงเพื่อรอท่าเสียงที่จะลั่นออกมาจากบังเล็กของพวกมนุษย์ ยิ่งมันเบาไอายเสียงหนึ่งทำขึ้นยิ่งลดนะสิจงมันไว้ให้ยัง่งกว่กูแลนเมยป์ปานิเบิงทรงมันคือชินแนปืนใจคอยอยู่แต่คอยบ่เห็นยอนหลับตาไว้คอยฟังแต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปพอแนวใดความตายก็มาฮอนแล้วหนึ่งสองเสียงปืนยังบ่ทันแตกคอยได้ยินเสียงห้องอย่างบางอานว่าหยุดพวกเจ้ามาเห็นยันอยู่ในคงเขตนี้ คอยเฝ้า,ามืนตาขึ้นเบิงเห็นผู้ชายมาไม่สามคนแต่ละคนนุ่งสุดลายสีเขียวเข้มใสเกือบคู่บักใหญ่อยู่ในมือแต่ละคนกำปืนพวกเขาเจ้ายางออกมาจากป่าและเบ็ดนาม,มาใสพวกที่ไล่คอยใบหน้าของพวกมันจืดมานลงปานปูจี้